อ้าวสวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับมาเอาสูตรของอัน น้องกรณ์ <laughs> ทีมงานเมียนายเห็นละ
งานขนาดนี้
ตามสัญญานะครับ คืนเขาไปใส่เบ็ดมาเนาะ
นี่คือปลากด
ปลากดนะครับเหมาะขนาด
ปลาเนี่ยมันกดตัวแล้ว
<laughs> โอ้ตัวใหญ่ขนาด วันนี้เขายังกิน
ต้ม
ฮะ
ต้มส้ม
ต้มอย่างต้มส้ม
ต้มส้ม
เนาะ
ต้มส้ม
มีเครื่องมีอย่างพอแนะนำเลยก้า
จะไคร้กะปิขมิ้น พริก รสดี แค่นั้นละ
ข้ามได้เนาะ ไข่พริกตุ๊บ ขมิ้น
ขมิ้น
นะครับ
หอม
หอมแดงหอมอันกระเทียม
กระเทียม
กะปิใส่หนักๆเนาะ เอาล่ะวันนี้เขาจะเอาสูตรของน้องกรณ์ <laughs> นี่เขาตามสัญญาเนาะ ไปใส่เบ็ดมาแล้วก็ต้องต้มส้มคือพอ แฟนคลับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ
มันขาดอย่างเนาะเอาน่าจะเนี่ยไอ้ปลาหลาม
อะ เนี่ยนะครับ
โอกาสใหม่จะเนี่ยปลาหลาม
อันนี้วางแผนกันแล้วว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเนี่ยปลาหลาม
ปรึกษากันแล้ว
เดี๋ยวรอ
ได้กินแน่นอนเนาะ ไปตั้งน้ำทำจ้ำก็หีบอีกอะ
เจ้าก็เฮีย
หน้ามันเดือดแป๊บ
<laughs> อ่ะ
น้ำเจ้าก็เฮียเนอะ
วันนี้เขาแบบบ้านๆเขา
เดี๋ยวไปกินปลาเผาปลาหลาม
เนาะ ครับเอา
ปลาหลามกระบอก
ปลากระบอกนี่ปลาหลาม
กระบอกไม้ไผ่อ่ะ
นี่ตั้งหม้อเอาแบบธรรมชาติเลยอย่างเนี้ย ไฟ ลุกตะล่นตะล่นเดี๋ยวนะ <laughs>
ร
อันนี้เขาเอาใส่ผักอย่างเหรอ
อ ฮะ
ต้มส้มใส่ผักอย่างเหรอ
ใส่ผักส้มปู
ส้มปู อ๋อส้มปู
เดี๋ยวถ้าพอใบมันกัน
เดี๋ยวจะปาไปเด็ดนะครับเด็ดขำสวนเลยเด็ดของบ้าน
ของก่อนเนี่ยของก่อนดีอยู่เนี่ย
มัน
อันนี้
ไทยก็ห้องอย่างนี้ของก่อน
จะเสิร์ช ใบแมงลัก แมงลัก
เหม็นหลัก
ผมก่อนนะ
นะของก่อน
ครับ
มันจ้าก็อยู่
ครับไปก่อนเราไปเก็บใบอย่างเหรอส้มปู
ไปเลยติดตามไปดู
พวกครัวนี่ก็จะหล่นมาหายาฆ่าเชื้ออย่างเดียวนี่ <laughs> นะครับอยู่กันไปม่วนกันไปอย่าไปเครียดกับชีวิต นี่นะครับ ไข่ใบกระเจี๊ยบเนาะ
นี่ครับ
ฮะ ไข่ใบกระเจี๊ยบก็
แม่น
ฮะ
แม่นแต่
กระเจี๊ยบอีกเหรอ
บ้านครับบ้านเฮาห้องส้มปู
อ๋อบ้านห้องส้มปู
ครับ
อ๋อมาต้มใส่ป่าลำกะ
ลำ
อ๋อเอายอดอ่อนๆเนาะ
เอายอดอ่อนมัน
อ๋อ รสชาติมันจะเป็นยังไงส้มๆกะ
ส้มๆมันๆแหละ
อ๋อส้มมันๆ อ๋อกำลังหู้บ้านเฮาห้องส้มปู แต่ภาคกลางห้องกระเจี๊ยบนะครับเนี่ยเอามาทำกับข้าวได้เนอะใส่ต้มปูต้มปลา
เอาละ
เพิ่มรสชาติของความส้มอ๋อเอียงอะปลา
แค่นี้ ไม่ก็ส้มละ
อ๋อ นะ มันเลือกเยอะอ่อนๆเนอะ โอเคโอเคไป
นี่มันจะมันเนี่ยมันส้มๆมันๆ
ตาบอกว่าถ้ามันแบบ ใบอ่อนมันมีถ้ามีลูกมีหน่วยมันเนาะ
ว่า
ลูกกระเจี๊ยบนั่นนะใส่ตัวก็ได้นะครับ
สมอ
สมอดอ่ะ
หรือใบเหรอ
เออหมอเลยใบเห็น
อันนี้มันยังเหมือนกันเลยหน่วยกันเนี่ย
อ๋อโอเคนะก่อนวันนี้โซสุดฝีมือเนอะ เออ เอาละโลกป่า ใส่เบ็ดมาแต่คืน สมหม้อหลาบหม้อนี่นะ ตอนนี้เขาก่อนกินกับแก้มอย่างอื่นรอไปก่อน ก็แรกใส่หยังอ่ะ
รสดีกันฮะ
อย่างนี้ ดูนี่ใส่เลย
อ่ะรสดี
เกลือใส่มันต้องเกลือมันต้องใส่นัก อันนี้มันมีอยู่แล้วอ๋อ
อ๋อ
คือนี่ไปใส่
เดี๋ยวกันฮะ
นี่นะครับสูตรต้มส้มของนั้น
กะปิ
ไปใส่
น้องกร
ขมิ้น
ขมิ้น
หอม
หอมขาว
พอแล้วลงเลยตำคลุกมันละเอียด
อ๋อสูตรผลใหญ่อี้แหละ โขลกให้ละเอียดนะครับ
อันน้ำจะได้คุ้นๆเนี่ย
อ๋อน้ำจะได้ข้นนะครับ
น้ำ ไทยว่าน้ำจะหนัวน้ำจะน้ำข้น
น้ำข้น มันเฮาห้องหนัว
นัว
<laughs> หรือว่านัว
น้ำหนัว
มาตามสัญญาแต่ลงช่อง FC ต้มส้มปลากด แฟนครับถามว่าลาบได้ก้าว่าลาบได้นะครับลาบดิบนี่นะโอ้ขนาดนี้นะ
ต้องลอกหนังออก
ลอกหนัง มันเนื้อมันลาบ ขนาด
เอาละ
ได้แล้วเนาะ
ร้อย
หมดละเอียดละ
ละเอียดเรียบร้อย
อ้าวตอนนี้น้ำเดือดแล้วเขาก็ใส่นะครับ
ละ
น้ำล้างครกเริ่มจะล้ำ
น้ำคลุก อ๋อสักไหม ได้เลย
จะเดี๋ยวนะ
น่ะแล้วมันว่าบดน่ะมันเป็นอะไรนี่อย่าง
มันก็ เออ
มันก็เตะเปิบ อันนี้จะไข่ ลงเลย
เออ
อันนี้หอม พริก ลงเลย
กระเสือค่าเจือไปหน่อยเดียวมันได้ว่าหอมละ <laughs>
ถ้าผมใส่น้ำโคกมันล้ำนะ
ใส่หน่อย
ใส่หมดเลยนั่น
นี่นะครับ
จานละมาละ
มาแล้ว
สีสันมาละ
แฟนครับก็บอกว่าอันแกงไส้ยอดไม้มะขามกันล้ำว่ะแกงส้มต้มส้มนี่นะ
ต้มไก่ล่างใส่คากับแกงหม้อ
<laughs> เราต้มให้เครื่องมันออกกินอีกสักน้อยก่อน นะครับพวกตะไคร้พวกกระเทียม นะครับ โอ้น้ำเดือดขนาดแล้วเขามานะครับ
แล้ว ตอนนี้ก็เอาปลาลงครับเนาะ
ลงไปเลย
เอาตัวใหญ่หน่อย
ปลากำปาดกึ่งนะ
เนื้อปลาใส่เป็นตัวเนี่ย
ใส่เป็นตัวเนี้ย เหมาะนี่แน
สะใจนี่
่
ไอ้ผมไปไหนมาเร็วก่อน
มันใส่ปลาแล้วมันห้ามก้นเนอะมันก้นจะกดลงหม้อได้ ปลากดลงไป
เต็กมา
ห้ามก้น เดี๋ยวมันจะขาว โตเหมาะขนาดนะครับ เดี๋ยวเขาจะแนะนำขั้นตอนต่อไปถ้าใครมีบะเขือส้มหรือบะเขือเทศก็ต้องใส่ให้น้อยนะครับ
หมดเลย
อันนี้เขามีอย่างเขา ก็บ่ใส่เนาะมันก็ล้ำอย่างเก่า
เดี๋ยวจะใส่อันมะนาวครับ
เดี๋ยวใส่มะนาวเอา
มานี่เนาะบนมานี่เนาะบนไม่ได้มาเที่ยว
มาแล้วเนอะไอ้เสื้อขาวเดี๋ยวขึ้นใส่ขึ้นก่อนใส่เสื้อเขียวไปใส่เบสด้วยกันนะเขาแซวว่าโกเมียขนาดก้าวอ่ะ <laughs> ทีมงานเมียไหนนะอุ้ย
ธรรมดากะ
เออโอ้นะเนาะ
หัวจะได้
กลัวให้น้อยเนาะ
อืมของดีอยู่กับเขา
มาก้าเน่า
นี่น้ำเดือดเขาก็เติมนะครับ
คือว่ามันจะมาทำนี่เนาะ
สลัด
เกลือลงไป
เกลือ
ฝนกับน้ำนี่มันจะมาจะมีพวกปลามันยอมลงอ่ะ
เกลือหน่อย
มันหู้อ่ะ
มันหู้นะ
มือเขากั้นยอดอยู่กันแล้วเขาจะผมจะมัน
รส
ผมจะได้เจียวละ
เขามันเหมือนกัน
ฮะเข้าผมกลมละจะได้เจียวละ
สุกละเอา ผักใส่เดี๋ยวปดหม้อเลย
ฮะ จ้ะ
พริกแหละเอาพริก
โด
แห้ง ใส่นะครับพริกแห้งผิงไฟ
ขอกำนันหลวงผมกัน
นี่ ผักใส่เลยแล้วยกหม้อออก
อันนี้ผักส้มปูนะครับ
ส้มปูเรียกว่ากระเจี๊ยบนะครับ
อันนี้
ผมก็
ผมก็
หรือแมงลัก
ในลูก
หูเหมือนกัน
เอา
เอาละ แล้วก็โกน
กุ๊กมือเก่าอยู่
บนโค้ง
แต่ไม่เคยหู้จักพัก
ฮะ
เอาได้แล้วเนาะ
โอเคสุกเต้า
บนโค้ง
สุกละสุกละเรียบร้อย
โอเค เอายกออกเลยฮ้อน
ก่อนมึงอะไรคนหน่อยจะมา
นั่นครับ โอ้นี่นะดูน้องกรมาทำกันดูนะครับต้มส้มของปลาน่ากินขนาด มาก็เดี๋ยวเขาอยากบีบมะนาวใส่ละ จิ้มโม่นะ
จิ้มบอกกันกะ
เดี๋ยวกะเดี๋ยวจะจิ้มกันจิ้มทุกคน
ใจจิ้มบอกกันกะ
กำลังตัก
ไปบีบมันแล้วให้เตือนนะ
อ๋อพักนั่นใส่ละเอ๊ะ
อืม
ก่อนว่าไหนส้มงอส้มยัง
ส้มแล้วครับ
ส้มละ
ส้มแล้วกับพ่อกับไปบีบมะนาวอย่างไม่ใช่จับมะนาวอย่าง
เอามะนาวเอาอัน
เอามานะหน่อยเนาะ
ไอ้น้อยอ่ะ
จิ้มก่อนก็
ตอนนี้นะครับ
ว่าไหลออกจากก้น
เอาละ
เอามา
ออกทางปากออกทางก้น
แบ่งกันจิ้ม
มันแจ้ง
เอามาแล้วครับ ต้มส้มปลากด ใส่เบ็ดมาแต่คืน ให้คนอื่นเขาเปิ้นแซวแฟนคลับแซวว่าใส่เสื้อเขียวกลัวเมียขนาดก็จะกลัว
อืม มันมีของดี
แต่เก่งใจไม่ได้
แต่เกรงใจ แต่นี่ก็หนีมา
แหละ เหมาะหนีมาเหมาะ ธรรมดาหลัง ก็ลงฉากแล้วออกบ้านได้เนี่ย อย่างยังไง
เดี๋ยวขอชิมน้ำกำ
เนี่ย มามั่นใจ
เออ
มั่นใจ
เป็นจะไดครับ
โอ้
นี่ ฝีมือน้อง
ทีมงานเมียใหม่ทุกคนเนี่ย กับข้าวเก่งหมดนะนี่นะ เอา ใส่ก่อน
ฮะ
อยู่ตุ้ยบ่ได้
นี่
ก่อนไปใส่ยาฆ่าเชื้อสักโบกอะ อันนี้มันจะเหล้าเถื่อนนะครับ พอดีว่ามันเหลือแต่คืนมา เฮาเลยเกยใส่ขวดไว้
อิตากี
อิตากีเมืองแป้นะคะ โอ้ ของเขา
ใส่ไอ้นั่นบ่ได้เลยเมื่อคืนเนี่ย
ไง
เห็นปะ ไอ้ของมียี่ห้อเนี่ย
อ๋อ โอ้ ตาเสิร์ฟก็เอาข้าวหุงมาเสิร์ฟให้เหมาะ ว่าข้าวบ่ใจ้มัก เอามาให้เหมาะ มักยอดมัน
เออ
อาตาจิ้มแล้วเนี่ย ฝีมือก่อนน่ะ
นี่นะ
ครับ
ไปทางปุ้นเนาะ เนาะ
เออ อยู่หลายวุ้นค่ะ นี่มันหันเลย อันนี้ทีมงานเอาหูมุมกล้องหมดละ เออ นี่นะครับ สนุกสนานเฮฮากันไป
ได้ ได้แล้ว
โอ้
ไอ้ที่สาวน้อยตกเตียงนั่น
เออ อะ เนี่ยเหรอ
ที่ว่าจะมันแกยังพอกับหลังเบ็ดนั่น
อ๋อ ยังได้เนี่ยเตื้อ วันนี้เลยมาว่างกัน
เอา ตามสบาย เอา
วันนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องกรณ์เออ มาแนะนำสูตรต้มส้มปลากด
แล้วไอ้หยังวะ ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คมันมาโทรมา ไอ้แจ็คอะ
อ๋อ เดี๋ยวก็โทรมา
เดี๋ยวแจ็คมา
เนี่ย น้องแจ็คแฟนคลับ อยู่ระยอง หมู่อัน ป่าบุญบ่ถามหาเนอะ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ
อันนี้คือว่าเอากดต่อ
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะแนะนำสูตรเมนู หรือว่าปาไปแอ่วตี้ไหน กิ๋นก๋างต้งก๋างนาก็คอยติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู คอยติดตามตลอด โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ